ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับผม Trader and Gamer ในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแนะนำ hero สาย tank ตัวถัดไปกันเลยนะครับผม ซึ่ง hero ตัวนี้มีชื่อเรียกว่า Orisa นะครับผมหรือว่าจะเรียกว่า Orisa ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนถนัดเรียกเลยก็ เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันเลย ก็มาพูดถึงกันที่ปืนหลักของ Orisa ก่อนเลยครับ Orisa นะครับจะเป็นปืนที่ใช้กระสุนเป็น projectile เป็นหลักนะครับ จะยิงโดยใช้ระบบความร้อนนะครับผม ถ้าปืนเราร้อนเกินไปเราจะไม่สามารถยิงได้นะครับผม แล้วก็ปืนอันนี้นะครับ ยิ่งเราอยู่ใกล้ศัตรูยิ่งยิงแรงนะครับผมเดี๋ยวมาลองใช้งานกันดูนะครับ อันนี้เป็นการยิงที่ลำตัวนะครับ ก็สามารถใช้ปืนยิงหัวได้เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะลองยิงเข้าไปแบบใกล้ๆดูนะครับ ไปยิงหัวนะครับ ก็ damage จะต่างกันประมาณเล็กน้อยนะครับผมสำหรับผมมองว่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่เกินนี้ ก็เดี๋ยวจะลองยิงให้ปืนร้อนเลยนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าปืนเวลาร้อนแล้วมันจะ reload ยังไงนะครับ นี่นะครับ ถ้าปืนเราร้อนนะครับ เราต้องใช้เวลาคล้ายๆโหลดกระสุนครับ ประมาณ สอง วินาที ซึ่ง เวลายิงนะครับ เพื่อนๆก็คอยสังเกตแถบพลังงานความร้อนของปืนด้วยนะครับ ถ้ามันร้อนเกินไปก็สามารถหยุดยิงก่อนได้นะครับผม แล้วเปลี่ยนไปใช้ท่าอื่น เช่นท่าที่ผมจะทำการแนะนำต่อไปนี้นะครับ ไปดูกัน ท่าต่อมานะครับนั่นก็คือคลิกขวาของ Orisa นะครับ Orisa นะครับจะทำการขว้างหอกไปนะครับ ก็ถ้าหอกนะครับทำการขว้างโดนศัตรูศัตรูก็จะโดนทั้ง damage ที่ได้จากหอก โดน knockback โดน stun นะครับ แล้วก็ศัตรูนะครับถ้า knockback ไปชนกำแพงนะครับ จะโดน damage เพิ่มเติมด้วย ก็มาดูกันนะครับผม ก็จะเห็นนะครับว่าตัว เอ ไอ Training Bot นะครับเลือดหายไปครึ่งหลอดเลย ตัวนี้น่าจะเลือดสองร้อยนะครับ ก็ถ้าเรานะครับสามารถขว้างหอกโดนแล้วก็ตัวศัตรูนะครับ ไปกระแทกโดนกำแพงด้วย damage ที่รวมๆได้ก็จะประมาณหนึ่งร้อยนะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างแรงเลย ถ้าโดนก็น่าจะเจ็บพอสมควรครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะมาลองทำการขว้างหอกให้โดนศัตรูแต่ว่าไม่โดนกำแพงนะครับ ผมคิดว่า damage ที่ได้น่าจะเบากว่าตอนที่เราขว้างโดนศัตรูแล้วก็ไปกระแทกกำแพงนะครับผมเดี๋ยวมาลองทดสอบกัน นี่นะครับเราเห็นว่าตัว Training เอ ไอ Bot เลือดไม่ได้หายครึ่งหลอดแบบตัวเมื่อกี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ใช้ท่าคลิกขวาของ Orisa นะครับ ผมแนะนำว่าให้ขว้างในตอนที่ศัตรูอยู่ใกล้ กำแพงหรือว่าอยู่มีอะไรอยู่ข้างหลังนะครับ อาจจะไปกระแทกโดนแล้วทำ damage เพิ่มเติมได้ประมาณนี้นะครับ ก็ต่อไปนะครับจะเป็นท่า Left Shift ของ Orisa นะครับท่านี้นะครับเมื่อเรากดใช้แล้วตัวเรานะครับจะได้เลือดเพิ่มเติมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หน่วยเป็นเลือดหลอดสีเขียวนะครับผม แล้วก็ในระหว่างที่เราใช้นะครับจะลด damage ที่เข้ามาโดนตัวเรานะครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในระหว่างนี้นะครับ เราจะคล้ายๆกับ เปิด บี เค บี นะครับ ถ้าใครเคยเล่น Dota ทู อยู่เป็นเวลาทั้งหมด สี่จุดห้า วินาที ก็คือจะไม่โดน knockback จะไม่โดน stun แล้วก็จะไม่โดนพวกท่าที่เกี่ยวกับการหยุดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่าค่อนข้าง โอ พี เลยครับในช่วง สี่จุดห้า วินาทีนี้ แล้วก็ในระหว่างที่ท่านี้ทำงานอยู่ครับ เราจะไม่โดน damage headshot ด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นท่าดีๆเลย แล้วก็ เวลาเราใช้ท่านี้นะครับ ความร้อนของปืนที่เราทำการยิงนะครับ จะลดลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ก็เดี๋ยวผมนะครับจะมาลองทำการใช้ท่า Left Shift ให้ดูนะครับ ก็มาลองสังเกตกันนะครับว่าเป็นยังไง ก็จะเห็นนะครับว่าเลือดเรามีหลอดสีเขียวเพิ่มมา อีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หน่วยเลยนะครับผม แล้วก็ระหว่างนี้ตัว Orisa จะถึกขึ้นอย่าง อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แถมสามารถทำให้เรายิงปืนแล้วความร้อนลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ก็ถือว่าเป็นท่าที่ดีเลยครับ แต่ว่าจะมี cooldown ที่ค่อนข้างนานหน่อยนะครับ อยู่ที่ สิบสอง วิ ก็ต้องกดใช้กันให้ถูกจังหวะนะครับผม ก็ท่าต่อไปนะครับ คือท่า E ของ Orisa Orisa นะครับจะทำการควงหอกแล้วก็ทำให้ ทำลาย projectile ที่เข้ามาด้านหน้านะครับผม แล้วก็กันการโจมตีระยะประชิด ซึ่งเป็นเวลาทั้งหมดประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า วินาทีนะครับผม ในระหว่างนี้เราจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นด้วย แล้วก็สามารถใช้ดันศัตรูให้เกิดอาการ knockback ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี damage ด้วยประมาณ หนึ่งร้อย หน่วยนะครับผม ถ้าโดนเป็นเวลานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ก็เดี๋ยวผมจะลองใช้แบบดันศัตรูให้ดูก่อนนะครับ ว่าทำงานยังไงไปดูกัน ประมาณนี้นะครับ เราสามารถใช้ท่านี้ผลักศัตรูออกไปจากจุดที่เราต้องการให้เขาออกได้นะครับผม แถมระหว่างนี้เราจะปัด projectile ทั้งหมดที่เข้ามาทางด้านหน้านะครับ พวกกระสุนพวกอะไรต่างๆ แถมยังกันการโจมตีในระยะประชิดนะครับ พวกต่อยพวกดาบของเกนจิอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมนะครับจะมาลองใช้แบบปัด projectile ให้ดูนะครับ ว่ามันทำงานยังไง มาลองดูกันนะครับผม ก็ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่า E ของ Orisa ในระหว่างที่เราทำการปัด projectile อยู่นะครับ เราสามารถพุ่งไปหาศัตรูที่เขายิงมาหาเราได้ด้วยนะครับ จะเป็นการผลักเขาออกไปจากจุดที่เขาอยู่ด้วย แถมทำ damage ด้วยแล้วก็ปัด projectile เพื่อเป็นการป้องกันตัวเราไปในตัวด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับท่า E ของ Orisa มาพูดถึงกันที่ท่าไม้ตายของ Orisa นะครับ Orisa นะครับจะทำการควงหอกเหนือหัวแล้วครับ แล้วก็จะดูดศัตรูเข้ามาชั่วคราวนะครับผม ระหว่างนี้ก็จะทำการชาร์จพลังงานนะครับ แล้วก็ ถ้าเราชาร์จพลังงานถึงที่เราต้องการให้เรากดคลิกซ้ายจะทำการปักหอกลงพื้นนะครับผมศัตรูที่อยู่ในอาณาเขตของเรานะครับจะโดน damage ก็ความแรงของ damage ที่เราทำนะครับขึ้นอยู่ที่ว่าเราทำการชาร์จหอกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมซึ่งตัวเลขที่เริ่มวิ่งนะครับจะเริ่มจากศูนย์ไปถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแรงสุดก็คือ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เวลาใช้จริงๆผมจะใช้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งเป็นโอกาสที่จะทำให้ศัตรูที่เลือดไม่เกินสองร้อย ตายชัวร์ๆนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้งานกันด้วยเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูแล้วแล้วก็ก็ในระหว่างที่เราใช้ท่าไม้ตายอยู่ครับตัวละครเราจะเป็นตัวสีเหลืองๆครับเหมือนตอนที่เราใช้ท่า Fortify หรือว่าท่า Left Shift เลยก็คือจะกัน damage ให้เราถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะไม่โดน knockback โดนอะไรด้วยนะครับผมไม่โดนขัดประมาณนี้แหละครับก็เดี๋ยวมาลองใช้กันดู ก็เดี๋ยวจะมาลองใช้กันดูครับลุย ประมาณนี้นะครับแต่จริงๆไม่ต้องชาร์จแบบผมก็ได้ครับชาร์จแล้วประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็การันตีให้ค่าตัวที่มีเลือดไม่เกินสองร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาลองใช้กันอีกรอบนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ช่วงชาร์จจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบจะใช้เวลาค่อนข้างช้าครับแต่หลังจากเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะชาร์จค่อนข้างเร็วนะครับผม ก็ตอนที่เรากดเริ่มใช้ท่าไม้ตายนะครับจะเป็นการรวบศัตรูเข้ามาติดตัวเราเลยนะครับแต่ว่าเขาก็สามารถเดินออกได้นะครับถ้าเขาออกเดินออกทันก็จะไม่มี damage ครับตอนที่เรากดใช้แล้วก็ต้อง ดูดีๆกันด้วยนะครับผม ก็มาพูดถึงเทคนิคส่วนตัวสำหรับการเล่น Orisa ของผมนะครับ Orisa นะครับจะเป็นแทงที่เล่นได้ทั้ง ทั้งแนวเกมบุกหรือว่าทั้งแนวเกมรับเลยนะครับสามารถเอาไปยืนหน้า payload แล้วก็คอยยิงกดดันศัตรูนะครับกดดันแทงกดดัน ดี พี เอส ตัวที่อยู่ข้างหลังแทงก็ได้นะครับ ก็ในระหว่างที่เราทำการยิงศัตรูไปเรื่อยๆนะครับแล้วปืนเราเริ่มร้อนผมแนะนำว่าให้เราทำการเปลี่ยนไปใช้ท่าอื่นครับเช่นเรายิงอยู่ครับปุ๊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 บ ปืนเราเริ่มร้อนแล้วเราก็เปลี่ยนไปขว้างหอกนะครับผมแล้วก็กลับมายิงต่อได้นะครับจะเป็นการ พักปืนรูปแบบหนึ่งนะครับผมหรือว่าจะเปลี่ยนไปใช้ E ก็ได้นะครับถ้าเราอยากจะพักปืนก็มายิงต่อได้นะครับผม ประมาณนี้หรือว่าจะให้ดีสุดก็คือกด left shift ไปเลยนะผมซึ่งในระหว่างที่กดปืนเราจะร้อนช้ากว่าปกตินะครับผมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพื่อนๆนะครับก็ลองเอาไปฝึกเล่นกันดูได้นะครับสำหรับผมผมมองว่า Orisa เป็นแทงที่ เล่นค่อนข้างง่ายนะครับไม่ skill ไม่ได้ซับซ้อนอะไรด้วยแล้วก็เงื่อนไขในการใช้งานไม่ค่อยยากด้วยนะครับเมื่อเทียบกับตัวอย่างซาเลียนะครับผมหรือว่าไลฮาร์ดนะครับ แถม Orisa นะครับก็เป็นแทงที่มีความสามารถในการเอาตัวรอดค่อนข้างสูงครับเพราะว่ามี skill ที่ช่วยในการเอาตัวรอดถึงสอง skill ทั้งท่า E ที่เป็นการปัด projectile ที่เข้ามาจากด้านหน้านะครับผม แถมยังมีท่า Left Shift นะครับที่ทำให้เราถึกขึ้นเพราะว่าลด damage ที่ได้รับถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมไม่โดน damage พวก stun พวก knockback พวก damage หัวด้วยนะครับผมทำให้ Orisa นั้นค่อนข้าง ถึกนะครับสำหรับผมถ้ามี sup ดีๆคอยช่วยนี่ค่อนข้าง โอ พี เลยนะครับ แต่มีความสามารถในการเล่นได้หลายระยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะไกลเพราะว่าปืน Orisa ก็ยิงในระยะไกลได้ แถมในระยะประชิดก็เล่นได้นะครับเพราะว่า Orisa มีท่า E ที่สามารถผลักศัตรูได้ในระยะประชิดนะครับผมแบบนี้ แถมเป็นในระยะใกล้นะครับ ถ้าคลิกขวาหรือว่าถ้าขว้างหอกของเรามันสามารถโดนศัตรูได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ยิ่งมีกำแพงหรือว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหลังครับทำให้ศัตรูโดน damage ได้แรงขึ้นด้วย แบบนี้นะครับผม ก็น่าจะเป็นแทงที่ เล่นไม่ยากนะครับ มือใหม่ก็น่าจะเล่นได้ เอาไปลองฝึกกันดูนะครับ ก็ต่อมานะครับมาพูดถึงกันที่ท่าไม้ตายของตัว Orisa นะครับ ผมแนะนำว่าสำหรับการใช้ท่าไม้ตายของ Orisa นะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำการรวบให้โดนศัตรู สองตัวขึ้นไปก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม ส่วนเรื่องวิธีการกดนะครับ ก็แนะนำว่าพยายามกดใช้เมื่อตอนเปอร์เซ็นต์เกินอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นการการันตีพวกเลือดที่ต่ำกว่า สองร้อย ตายชัวร์แน่นอนนะครับ ก็ไปลองฝึกใช้กันดูนะครับ ผมแนะนำว่าพยายามรวบ support สองตัวโดนนี่ อาจจะพลิก fight ได้เลยนะครับผม เพราะว่า support เป็นตัวที่ สำคัญใน fight นะครับ ถ้าเขาตายแทงเขาก็จะไม่มี heal ถ้าเราสามารถรวบและโดน แทงเอ้ย ถ้าเราสามารถรวบและโดน support สองตัวแล้วก็สามารถฆ่าได้ด้วยท่า ของเรานะครับผม จะเป็นอะไรที่ perfect เลยนะครับสำหรับ fight นั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ดูเลือดก่อนกดใช้ด้วยครับ ถ้าเลือดต่ำกว่าครึ่งก็ไม่แนะนำให้กดใช้นะครับ เพราะว่าระหว่างที่เรากดใช้เราจะยืนนิ่งนะครับผม ศัตรูที่เขาอยู่นอกวงเขาสามารถโจมตีสวนมาโดนเราได้นะครับ ก็ต้อง ไปลองฝึกเล่นกันดูนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำฮีโร่ตัวถัดมานั่นก็คือ Orisa นั่นเองนะครับผม เพื่อนๆก็ลองเอาไปฝึกเล่นกันดูนะครับ ปัจจัยหลักๆของฮีโร่ตัวนี้ก็คือการรักษาอุณหภูมิของปืนนะครับผม อย่าพยายามให้ปืนเราร้อนนะครับ ถ้าปืนเราร้อนมันจะเสียเวลาถึงสองวินาทีนะครับผม ซึ่งทำให้เรา damage หายไปเยอะพอสมควรครับ พยายามรักษาเกณฑ์การยิงปืนให้ดีๆนะครับ ถ้าเห็นว่าปืนเริ่มร้อนเกินไปก็สามารถกดใช้ท่าอื่นในการพักปืนไปในตัวได้ก่อนนะครับผม ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นแทงที่มีระยะโจมตีค่อนข้างหลากหลายนะครับ สามารถยิงใกล้ยิงไกลได้ สามารถใช้ยิงพวกตัวที่บินได้อย่าง Echo Pharah แล้วก็ Mercy ได้นะครับผม ซึ่งถ้าเป็นตัว Zarya ตัว Reinhardt ตัว Roadhog นะครับ จะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าพวกนั้นเป็น ตีค่อนข้างใกล้นะครับ อย่าง Zarya เป็นเลเซอร์ก็ไม่ได้ไกลมากครับ Roadhog ที่เป็นปืนลูกซองนี่ไม่ต้องคุยกันเลยครับ แถม Reinhardt นี่จะพูดเลยครับเรื่องตีบนฟ้าลำบากสุดๆนะครับ ถ้าเจอ พวก ดี พี เอส หรือว่าตัวที่เขาเลือกมาเป็นสายบินก็ Orisa ก็เป็นหนึ่งตัวที่สามารถเอาไปแก้ทางได้นะครับผม ก็ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่ตัวผมจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไป แล้วก็เพื่อที่ตัวเพื่อนๆเองจะได้ไม่พลาดสาระและก็คอนเทนต์ดีๆจากช่องของผม ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในการแนะนำฮีโร่ตัวถัดไป สวัสดีครับ
Five, four, three, two, one. Objective unlocks in thirty seconds.
The barrier has pulled me.
Pushing the barricade.
We have the lead. They took the robot from us.
Reevaluating. Re-engaging.
Helden sterben nicht. Let the Kitsune guide you.
Detected.
They're taking the robot.
Robots moving the barricade.
Ginger protects you.
I will not yield.
Forward spawn activated.
Deine Valkyrie ist da. I'm with you.
My ultimate is almost charged. Forward spawn lost.
I'm here.
Over there.
Let the Kitsune guide you!
Failure is a chance to grow.
Get ready. At this rate, we won't be in the lead for much longer.
Double and otherwise triple kill. I'm on fire! Is E P watching? Terra Surge ready. Push the robot. Over there. Over there.
Let us proceed.
Make way. The enemy has taken the robot.
Let the Kitsune guide you!
They're taking the robot.
Forward spawn loss.
Stop that robot!
They will not break through. They have taken our robot. My ultimate is ready.
My ultimate is charging. Stop them from pushing ahead. They're pushing the barricade.
My allies
Oh no! The enemy's moving the barricade. Please! Don't move! Helden sterben nicht.
sixty seconds remaining.
Push that robot.
My task is not yet finished. thirty seconds remaining.
The enemy.
I'm ready to rally.
Over there.
Stop that robot!
Step right up.
Almost done. Don't leave the robot.
And I shall.
Supercharged and on fire. Don't mess with me. We just need to stop them.
Victory! Play of the game.
Step right up.